เพื่อนๆครับ พอดีวันนี้ นะ ไปเจอตะกรุดอีกดอกหนึ่ง ผมจำได้ว่าผมก็เคยใช้ติดตัวอยู่ นะ เป็นตะกรุดที่ สุดยอดนะในเรื่องวงการตะกรุดก็จะต้อง มีชื่อของหลวงพ่อดัดนะ วัดชายนาเพชรบุรีเหนียวดี นะเป็นตะกรุดที่แบบว่า เวลาปลุกเสกแล้วมีกระโดดมีดิ้นได้อะว่างั้นตะกรุดดิ้นได้ตะกรุดที่ มีความเข้มขลังอะ ทางสายเพชรบุรีท่านเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่า นะครับวัตถุมงคลก็จะออกในทางสายเหนียวสายเหนียวอะสายเข้มสายเข้มขลังทางเรื่องสายเหนียวพุทธคุณเหนียว แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเลิศอะ สรรพวิชาทางโน้นก็จะมาในแนวอย่างนี้ นะเมตตามหานิยมนะครับ แคล้วคลาด นะอยู่ยงคงกระพัน นะ คือตะกรุดดอกนี้เนี่ยครับมันเป็นตะกรุดที่แบบว่านะ มีชื่อเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีชื่อ นะครับโดยเฉพาะของวัดชายนาท่านก็จะมีโค้ดมีอะไรของท่านนะครับในตะกรุดนี้ดูไม่ยากเพราะวัดชายนาเนี่ยเขาจะมีโค้ดมี เขาเรียกมีเอกลักษณ์อ่ะนะเป็นตะกั่วเก่าตะกั่วเนื้อท่านก็จะนิ่มๆนะเป็นตะกั่วเก่าเนื้อตะกั่วเก่าเนื้อตะกั่วเก่าและเป็นกรรมวิธีการสร้างเอกลักษณ์ของการสร้างเนี่ย ก็จะเป็นวัดชายนาดูเลยว่าเป็นวัดชายนาดูไม่ยากดูไม่ยาก คืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีเอกลักษณ์ประจำตัวของแต่ละวัดแต่ละเกจิของท่านแล้วเนี่ยนะครับเราดูแป๊บเดียวเรารู้เลยอ๋อนี่วัดนี้อ๋อนี่เป็นเกจิท่านนี้สร้าง คือมันก็มีหลายคลิปหรือคลิปก่อนๆที่ผมเคยพูดเวลาเราสังเกตของแต่ละเกจิอาจารย์ เพื่อนสังเกตอะไรรู้ไหม ยันไง เอกลักษณ์ยันไง นะเอกลักษณ์ยันของ นะที่ลงไปในวัตถุมงคลของสายแต่ละอาจารย์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ยัน หลวงปู่ดูก็อีกยันหนึ่งเห็นไหมยันของหลวงปู่ดูก็อีกสไตล์หนึ่ง ยันนะของหลวงปู่โตก็อีกสไตล์หนึ่ง เห็นไหมมันจะหลวงปู่คูณก็อีกสไตล์หนึ่ง นะ หลวงพ่อแพรก็อีกสไตล์คือสไตล์การลงยันเนี่ยหรือสไตล์ของเกจิแต่ละท่านเนี่ย มันไม่เหมือนกัน ทุกคนก็จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละคนแต่ละท่านแต่ละท่าน นะและการสร้างวัตถุมงคลของสำนักแต่ละสำนัก นะเขาก็ นะแต่ละวัดแต่ละนั่นน่ะมันก็มีเอกลักษณ์ของใคร ถ้าเมื่อไหร่เพื่อนๆนะครับการจะสะสมพระเครื่องหรือการจะเรียนรู้พระเครื่องเนี่ยถ้าเพื่อนๆจำเอกลักษณ์จำสัญลักษณ์ที่ผมพูดเนี่ย ก็พอที่จะแยกแยะได้ละคร่าวๆอ๋อนี่อาจจะถ้ามันไม่มีชื่อนะถ้ามันไม่มีอะไรกำกับในตัววัตถุมงคลชิ้นนั้นแล้วเนี่ย เราก็อาจจะดูจากยัน เห็นไหมดูอาจจะดูแบบในการออกแบบรูปลักษณะของ วัตถุมงคลชิ้นนั้น นะเขาก็จะมีเอกลักษณ์อย่างเบี้ยแก้ไหมหลวงปู่บุญอย่างวัดบางกลางบางแก้วเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของวัดกลางบางแก้วพันยังไงลง นะครับ การทำแบบไหนก็จะมีเอกลักษณ์ใครเอกลักษณ์มัน แต่ถ้าเมื่อไหร่มันมี กำกับมันมีบอกชื่อบอกวัดบอกโน่นบอกนี่โอ้โหนี่ง่ายเลย นะครับก็คือยุคปัจจุบันนี่ไง เริ่มที่จะแบบว่าแยกออกง่ายขึ้นง่ายขึ้นง่ายขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเป็นยุคโบราณโบราณย้อนไปแล้วหลายปีเนี่ยหลายก่อน2500ลงไปเนี่ย เราอาจจะแยกยากละบางทีมันไม่มีกำกับบางทีก็ไม่มีชื่อเลยบางทีมีแต่รูป นะ มีแต่รูปบางทีถ้าเป็นรูปพระพุทธเป็นรูปอะไรหรือเป็นรูป อย่างอื่นเนี่ยถ้าไม่มีเป็นชื่อหน้าอาจารย์ในเหรียญในอะไรเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้เราดูแล้วงงไปอีก ไม่รู้จักเลย เพื่อนๆต้องคิดนะครับว่าสมัยก่อนโบราณโบราณเนี่ย เกจิอาจารย์หรือว่าใครก็ที่จะมาทำเหรียญ ไม่อยากจะเอาตัวท่านลงไปในเหรียญนะถ้าท่านยังไม่มรณภาพเนี่ยท่านมันเคสไงแต่ต่อมาเขาคงจะแบบว่าอนุโลมทำได้ก็ลงไป <coughs> นะครับนี่คือข้อมูลที่ผมพอมีที่จะบอกกล่าวเพื่อน นะจะจริงเท็จประการใดใช่ไม่ใช่ก็เพื่อนก็ฟังแล้วก็พิจารณาร่วมกันถ้าไม่ถูกไม่ต้องก็ คอมเมนต์กันเข้ามานะอย่างเอกลักษณ์ของตะกรุดหลวงพ่อดาดก็ที่ผมบอกนะท่านก็จะมีกำกับมีโค้ดมีอะไรบอกนะโดยส่วนใหญ่แล้วตะกั่วก็จะเป็นตะกั่วแบบตะกั่วเก่าตะกั่วโบราณเนี่ยเนื้อจะนิ่มๆม้วนได้คลี่ได้ม้วนได้เลย นะขี้ออกก็ได้แล้วก็ม้วนกลับเข้าไป มันเหนียวมันนุ่มนะ คงสภาพได้ง่ายนะครับเปลี่ยนเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ได้ นะแต่พอยุคปัจจุบันก็ ไม่น่าจะเจอนะตะกั่วเก่าๆที่ทำเนี่ยยุคเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เห็นละ แต่ถ้าโบราณจริงๆเนี่ยมีเยอะทุกรุ่นเนี่ยจะใช้ตะกั่วโบราณเพราะมันเวลาเขียนเวลาจารเวลาอะไรเนี่ย นะมันลงอักขระลงอะไรได้ง่ายไงเพื่อนเข้าใจไหม มันง่ายต่อการสร้างไง และท่านก็จะทำของท่านไปเรื่อยๆหลวงพ่อ ปลุกเสกนะอย่างรุ่นโบราณโบราณนี่ก็เขียนอักขระแล้วก็ปลุกเสกเป็นดอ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 กแล้วค่อยมา ห่อหุ้มด้วยวัสดุอาจจะเป็นเชือกอาจจะแล้วพอเชือกเสร็จแล้วก็พันด้วยเชือกพันด้วย นะ ลงรักลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่คือกรรมวิธีการสร้างของตะกรุด นะ ตำราการตะกรุดนี้ก็โอ้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดมันเป็นเกิดมานั่งนานแล้วยุคโบราณโบราณนะครับมันเป็นวัตถุ อีกแบบหนึ่งเป็นวัตถุมงคลอีกแบบหนึ่งอ่ะ ที่ส่วนใหญ่เนี่ยเอาไปใช้เพื่อป้องกันตัว ให้เกิดความคลาดแคล้วปลอดภัย บางอย่างก็เป็นมหาเสน่ห์ห้อยติดเอวติดอะไรอย่างเงี้ย นะมีเสน่ห์ต่อผู้หญิงมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เกจิอาจารย์ ที่ท่านทำตะกรุดแต่ละตะกรุดแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือ แคล้วคลาด เมตตามหานิยม เห็นไหม ค้าขายร่ำรวย นะครับเนี่ยตะกรุดเนี่ยก็สำคัญนะมันเป็นเครื่องรางอีกประเภทที่ผมบอกว่า เราอยู่ในสังคมไทยเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราเป็นคนพุทธเราจะเห็นนะของรางพวกนี้มันคู่กับเราไป ปลัดขิก นะ สาลิกาลิ้นทอง เห็นไหมที่ผมเอามาลงเนี่ย นี่คือเป็นของที่มันคู่กับประเทศเรานะตื่นมาเราก็เจอแล้วถ้าเราสนใจในเรื่องเครื่องราง search เข้าไปใน Google เดี๋ยวนี้มันมี ChatGPT ตอบมาทันทีเลย นะครับเนี่ยคือสิ่งที่บอกว่าเฮ้ยเราจะละเลยมันไปเลยก็ไม่ได้หรอกบางทีมันเป็นเหมือนกับมันเป็นชีวิตประจำวันเราไปเลย ถ้าเราสนใจเลยเราอยู่ในสายของ พระเครื่องเนี่ยนะครับถ้าสนใจในการสะสมวัตถุมงคลเนี่ย ของพวกนี้เราละเลยไม่ได้นะแล้วต่อไปมันก็จะหายากหายากอาจจะไม่มีเกจิอาจารย์ท่านใดทำตะกรุดแบบนี้ขึ้นมาก็ได้ นะ เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวนี้มันทำอย่างอื่นมันง่ายกว่าทำเหรียญทำเนื้อผงเนื้อว่านเนื้ออะไรมันง่ายกว่าเนื้อดินเนี่ย ต้นทุนมันต่ำแต่ถ้าทำเป็นเหรียญเหรียญก็จะต้องมีมูลค่าก็จะแพงหน่อย แต่เดี๋ยวนี้เครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยกว่ายุคเก่าเยอะทำง่ายทำเร็วการออกแบบก็ง่ายใช้เครื่อง คอมพิวเตอร์ออกแบบให้หมดนะครับไม่ต้องมานั่งแกะลายแกะพิมพ์กันเหมือนสก่อนเป็นงานฝีมือ นะมันง่ายทุกอย่างมันก็เลยดูแล้วมันแหมมันไม่มีความ นะถ้าจะสไตล์ผมว่าศิลปะพวกนี้บางทีมัน สู้ศิลปะเก่าๆโบราณโบราณไม่ได้ ถ้าคนชอบ สะสมพระเครื่องนะ คือศิลปะของโบราณเนี่ยก็ถ้าเป็น พระเหรียญพระอะไรก็จะแกะด้วยมือนะเป็นงานแกะด้วยมือมันก็จะมีรอยต่อยันมันมีการ ฉลับเฉลียวมีตำหนิตรงโน้นตรงนี้มัน เป็นอะไรที่แบบว่า เอกลักษณ์อ่ะ เวลาทำงานด้วย handmade กับการทำงานด้วยเครื่องด้วยระบบเนี่ยนะของพวกนี้มันก็จะพอทำด้วยระบบที่มันทันสมัยขึ้นความ ตำหนิความผิดพลาดมันแทบจะไม่เกิดขึ้นนะเหมือนกันหมดทุกอย่างดีเหมือนกันหมดเดียวเหมือนกันสังเกตอะไรได้ยากนอกจากว่าเขาทำอะไร ต่อโค้ด ตอก number แล้วก็ บันทึกการจัดสร้างเนื้อเงินเนื้อทองคำกี่เหรียญเนื้อเงินกี่เหรียญเนื้อทวะกี่เหรียญเนื้อทองแดงกี่เหรียญนี่คือการควบคุมแหละ มันก็ไม่มันไม่ได้ลุ้นไง ถ้าคนเล่นผ้าบอกไม่มันไม่ลุ้นถ้าเป็น ยุคเก่าๆมันต้องมาลุ้นมันดูส่องความแท้เก๊ดูตำหนินะอันนี้คืองานศิลปะอีกแบบหนึ่งเป็นวิชาอีกวิชาหนึ่งต่อไปวิชาพวกนี้มันก็จะน้อยลงและการเล่นผ้าก็จะง่ายขึ้น นะเพื่อนๆดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมชอบนะวันนี้ผมก็มานะใส่แล้วผมก็มีอัดเทียนนะผมเห็นแล้ว เห็นไหมครับมันจะมีนะมีเอกลักษณ์มีการอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือเขาจะบอกว่าเป็นอะไรเป็นวัดอะไรอย่างเงี้ย นะเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเป็นตัวหนังสือยังเห็นอยู่เลยผมไม่สามารถที่จะถอดออกมาให้เพื่อนๆเห็นได้ นะเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเห็นไหม จะมีรอยจานแล้วก็เขียนว่าเป็นวัดอะไรอย่างเงี้ยนี่คือเป็นเอกลักษณ์ของวัดชายนาเลย นะวัดชายนาเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยตะกั่วก็จะออกแบบเนี้ยนิ่มๆนะคลี่ได้ม้วนได้แล้วก็อักขระนี่ก็จะเขียนเต็มแผ่นยันนี้เลยนะ เห็นไหมครับก็จะบอกว่าเป็นวัดอะไรอย่างเงี้ยนะ พอดูได้พออ่านได้นะครับ นี่ของดีนะเพื่อนนะใครมีใครก็เก็บได้เลยเก็บได้นะตอนนี้คงหายากแล้วล่ะ ตะกรุดตะกอนดอกหนึ่งไม่กี่บาทหรอกเดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้ไม่แน่ใจว่ากี่บาทเล่นกันเท่าไหร่เป็นของดีนะครับเป็นของดีนะโอเคเพื่อนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะสวัสดีครับ